พี่น้องรถขับมาพี่น้อง มาซื้อของ ตัวให้มันมาก็มาเนี่ย มีข้าวมีของกิน มีอะไรกินเยอะๆเลย วันนี้มีคนไทยแค่3 คนไปพักบ้าน2 คน ให้ดูของกิน ปลานิล เอา
ไป
ปลานิล
อันนี้
โอ้ปลาในเอาไป ลาบ ลาบอะไรไอ้ปลา
ประมาณ20
3-20เอ้ามะละกอไม่มีเหรอ แต่ก่อนเอามาขายไม่มาแล้ว เบียร์ ผงชูรส มะนาวน้อง
ปลานิลปลาไหนเจ้าหลันปลานิลปลาไหน
ปลานิลปลาไหนบ่
ปลานิลปลาไหนก็มี
ปลานิลปลาไหน
กับข้าวรสชอบ
อันนี้นี่ ตามถุงร้อยบ่
อันนี้อะไรนกกระทา
ตามถุงร้อย
ยังไม่กินนอนนี่ดิ
ทันนกอะไรทันนกกระทาไหม กี่บาทนี่
หมดทำดู เอาไปเอียงเนี่ย ฮะ
50
50โอ้
นกเหรอ
ไม่รู้
น้ำจิ้ม
ซื้อยาครับปลากระป๋องกระป๋อง
มีคนโทรมา
อีเดียไก่น่ะเป็นตัวนี่
ไก่กับมี